สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ กับหัวข้อนะคะ เรื่องของลูกเลือดกำเดาไหลค่ะ ต้องทำยังไงแบบไหนที่ควรไปพบแพทย์ค่ะ เดี๋ยวเรารอสมาชิกเข้ามาก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกล่าวทักทายกดไลค์กดแชร์ให้พี่กัลนิดนึงนะคะ วันนี้พี่กัลค่ะไลฟ์ประจำเที่ยงครึ่งค่ะ นะคะ สวัสดีคุณแม่ที่เข้ามาค่ะ เข้ามาแล้วกล่าวทักทายกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่กัลได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามในเรื่องของการเลี้ยงลูก การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ การดูแลตนเองระหว่างตั้งครรภ์คลอดและหลังคลอดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะไลฟ์ให้ความรู้เรื่องของลูกเลือดกำเดาไหลก่อนนะคะ แล้วก็ ตอบคำถามเรียงตามลำดับนะคะ สวัสดีคุณ อะไรนะ ข้างหลังแปลว่าดื้อนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่กัลนิดนึงค่ะ พิมพ์คำถามไว้เลยนะคะ มีคำถามก็คือพิมพ์ไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มความรู้กันก่อนเลยนะคะ แต่อยากขอหัวใจขอไลค์ให้พี่กัลนิดนึงนะคะ วันนี้คือมีคุณแม่ปรึกษามาเรื่องของลูกกำเดาไหลนะคะ นะคะ ว่าต้องปฐมพยาบาลยังไงนะคะ แล้วก็แบบไหนที่แบบว่าควรไปพบแพทย์นะคะ เป็นอะไรที่เราอาจจะต้องรู้ไว้นะคะ ถึงแม้ลูกอาจจะยังไม่มีปัญหานี้นะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เกิดปัญหาบางทีเราจะตกใจแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกนะคะ ฟังพี่กัลไว้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวพอเกิดปัญหาก็จะได้เกิดขึ้นได้ ซึ่งในเด็กเนี่ยอายุน้อยเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอได้นะคะ บ่อยนะคะ ในเด็กก็จะเจอได้มากกว่าผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ ในเรื่องของเลือดกำเดาไหลนะคะ ลูกใครเป็นบ่อยบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่กัลจะตอบคำถามเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีผู้ที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ตามคุณแม่แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ขอหัวใจขอไลค์ให้พี่กัลนิดนึงนะคะ มา เดี๋ยวเราเริ่มความรู้เนื้อหากันก่อนนะคะ ในเรื่องของ เลือดกำเดานะคะ มาดูสาเหตุกันก่อนละกันว่าทำไมลูกน้อยของเรานะคะ ถึงมีปัญหาเรื่องของเลือดกำเดาไหลนะคะ สาเหตุที่พบได้บ่อยเลยก็คือเยื่อจมูกแห้ง อย่างเช่นช่วงฤดูหนาว ฤดูที่อากาศเย็นๆ เยื่อจมูกจะแห้ง ก็ทำให้เลือดกำเดาไหลได้นะคะ มีภาวะจมูกอักเสบนะคะ พวกโพรงจมูกอักเสบแบบนี้นะคะ เกิดจากการเป็นหวัดติดเชื้อ หรือบางคนก็เกิดจากภาวะภูมิแพ้ ในเด็กที่ภูมิแพ้ เกิดเป็นภูมิแพ้เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของเลือดกำเดาไหลได้นะคะ การที่ลูกเนี่ยแกะ แคะขยี้กระแทกนะคะ ก็จะเกิดการบาดเจ็บหรือเป็นแผลในโพรงจมูกก็เกิดเป็นเลือดกำเดาไหลได้ แต่มันมีสาเหตุอื่นด้วยที่พบได้ไม่บ่อยแล้วจะต้อง ไปหาหมอหรือไปวินิจฉัยเพื่อหาโรคนะคะ ก็คือเรื่องของการเกิดได้จากภาวะเกล็ดเลือดต่ำผิดปกติ เส้นเลือดฝอยขยายตัวผิดปกติ มีเนื้องอกที่เส้นเลือดนะคะ การแข็งตัวของเลือดที่ผิดปกติค่ะ ซึ่งหากลูกมีอาการสาเหตุจากอาการที่จากที่พี่กัลบอกไปนะคะ สาเหตุที่ไม่พบบ่อยเนี่ย จะสังเกตว่าลูกจะมีภาวะเลือดออกง่าย มีปริมาณเลือดกำเดาเนี่ยค่อนข้างมาก ปฐมพยาบาลแล้วไม่ดีขึ้น ร่วมกับมีการจุดเลือดออกตามตัวแบบเนี้ย คือผิดปกติเลยต้องไปพบคุณหมอนะคะ ทีนี้ค่ะ เราจะปฐมพยาบาลลูกยังไงนะคะ เมื่อลูกมีปัญหาเลือดกำเดาไหล เมื่อก่อนเราอาจจะเคยเข้าใจว่าต้องเงยหน้าขึ้น เลือดกำเดาไหลให้เงยหน้าขึ้นนะคะ ลองฟังซิว่ามันใช่ไหมนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าอันดับแรก คุณพ่อคุณแม่ต้องตั้งสติ บางทีแบบเป็นครั้งแรกที่เห็นลูกเลือดกำเดาไหล แล้วก็จะตกใจแล้วก็นอยเนาะ เป็นปกติของพ่อแม่แหละนะ ต้องตั้งสติก่อน พยายามอย่าตกใจและ ไม่ควรทำท่าตกใจให้ลูก ลูกก็อาจจะยิ่งกลัว และยิ่งร้องไห้มาก พอร้องไห้มากปุ๊บความดันในเลือดสูงขึ้น มันก็ มากขึ้นนั่นเองค่ะ เราต้องเข้าไปปลอบลูก ให้เขามั่นใจว่าโอเค มันเกิดขึ้นได้นะ ไม่เป็นอะไรนะคะ อันดับแรกนะคะ ทำแบบนี้ก่อนนะคะ มาเข้าสู่การปฐมพยาบาล หลังจากตั้งสติได้และปลอบลูกให้หยุดร้องไห้และเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาปฐมพยาบาลนะคะ น้องตุ๊กตาต้องเข้าแล้วนะคะ สวัสดีคุณแม่ที่เข้ามานะคะ เข้ามาแล้วกล่าวทักทายกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ ต่อกันค่ะ มาเรื่องของการปฐมพยาบาลนะคะ พอตั้งสติได้แล้ว ให้ลูกนั่งตัวตรงนะคะ นั่งตัวตรงนะคะ หรือนอนศีรษะสูงมากๆนะคะ ก้มหน้าเล็กน้อยเพื่อไม่ให้สำลักเลือด ใช้การก้มหน้านะคะ น้องตุ๊กตาตัวนี้งอศีรษะไม่ได้นะคะ คือให้เราก้มหน้าให้น้องก้มหน้าแบบนี้ เดี๋ยวพี่กัลทำกับพี่กัลนะคะ นั่งหลังตรง ก้มหน้าเล็กน้อยแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้สำลักเลือดนะคะ ใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ค่ะ บีบบริเวณจมูกสองข้างนะคะ เข้าหากันให้แนบเข้ากับผนังกั้นจมูกค่ะ ค้างไว้ 10 ถึง 15 นาที ระหว่างนี้ให้หายใจออกทาง ให้หายใจทางปากนะคะ แบบนี้ นะคะ หลังจากนั้นค่ะ อาจใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือน้ำแข็งประคบบริเวณจมูกนะคะ ความเย็นก็จะทำให้เส้นเลือดหดตัวนะคะ เลือดก็จะหยุดได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ร่วมกับการใช้เป็นม้วนทิชชู่ที่เราใช้ซับม้วนทิชชู่ผ้าก๊อซนะคะ ทำเป็นม้วนๆแล้วก็อุดไว้ตรงรูจมูกนะคะ ก็จะทำกดตำแหน่งที่เส้นเลือดเปราะบาง แล้วก็ที่ฉีกขาดได้นะคะ ที่รูจมูกลูกนั่นเองค่ะ และข้อที่4ค่ะ หากปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วเลือดไม่หยุดไหล หรือเลือดออกปริมาณมากขึ้นนะคะ ร่วมกับมีอาการแบบ หน้ามืดจะเป็นลมนะคะ เวียนหัว ปวดหรือชาบริเวณใบหน้า มีเลือดออกในตำแหน่งอื่นๆของร่างกาย การได้กลิ่นผิดปกติอ่อนเพลียมากนะคะ หรือในกรณีที่น้องมีโรคประจำตัวอย่างอื่น หรือใช้ยาบางอย่างที่อาจจะทำให้เกิดเป็นสาเหตุของเลือดกำเดาไหลเนี่ย ควรไปพบแพทย์ค่ะ นะคะ แล้วสรุปแบบไหนควรไปพบแพทย์คะพี่การสรุปอีกทีนึง ถ้าลูกนะคะมีเลือดกำเดาไหลจากการตกจากที่สูง หรือจากอุบัติเหตุอื่นๆร่วมด้วย เช่นตกหัวกระแทกแต่เลือดกำเดาไหล แบบนี้ไปหาหมอเลยนะคะ เลือดกำเดาไหลไม่หยุดหลังจากปฐมพยาบาลไปแล้ว10นาที อันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่เลือดกำเดาไหลออกมากผิดปกติ ต้องไปพบแพทย์ เลือดกำเดาไหลร่วมกับมีอาการอย่างอื่นตามที่พี่กันกล่าวไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวียนหัวหน้ามืดคัดจมูกปวดหรือชาบริเวณใบหน้า มีจุดเลือดออกตามร่างกายนะคะ การได้กลิ่นผิดปกติ การอ่อนเพลีย หรือในเด็กที่มีโรคประจำตัว ที่มีการอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เลือดออกได้นะคะ ก็ควรไปพบแพทย์ค่ะ วันนี้กับความรู้สั้นๆเรื่องของโรคกำเดา <laughs> โรค ไม่ใช่โรค เลือดกำเดาไหลนะคะ วันนี้กับความรู้เรื่องของเลือดกำเดาไหลนะคะ แบบไหนต้องไปพบแพทย์และต้องปฐมพยาบาลยังไง ที่พี่กันนำมาฝาก ต่อไปจะเป็นช่วงเข้าสู่การตอบคำถามค่ะ คำถามมีพิมพ์ไว้ได้เลยนะคะ ขอคำปรึกษาคือพิมพ์คำถามได้เลยนะคะ พี่กันจะสะดวกตอบทางไลน์มากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าการที่เรามานั่งไลน์เนี่ยเพื่อว่าเราจะได้มีการตอบคำถามกันนะคะ และก็เป็นประโยชน์กับคุณแม่ที่เข้ามาฟังด้วย เผื่อจะเป็นประเด็นคำถามเดียวกันนะคะ น้อง1ขวบ10เดือนนะคะ ตอนนี้ก็กับ22เดือนนะ น้ำหนัก 10.5 น้อยไปไหม กินข้าวน้อยนะคะ กินข้าวน้อยต้องกลับไปดูแล้วนะว่ากินนมมากไปหรือเปล่า วัยนี้กินนม 2-3 กล่องพอนะคะ ถ้ากินนมมากเขาก็จะกินข้าวน้อยเพราะว่าอิ่มนะคะ สาเหตุหลักเลยคือส่วนใหญ่เด็กจะกินนมเยอะ พอกินนมเยอะก็กินข้าวน้อยนะคะ น้ำหนักลูกของคุณแม่ไม่น้อยนะคะ น้ำหนักอยู่ตามเกณฑ์ค่ะ ลูกง่วงนอนแต่ไม่ยอมหลับเลยนะคะ ถ้าแบบลูกหาวง่วงนอนแต่ไม่ยอมหลับนะคะ ลองดูซิว่าเกิดภาวะ overtime หรือเปล่า กรณีที่ลูกแบบมีอาการง่วงนอนแล้วไม่หลับ แล้วเลยเวลาหลับมันจะทำให้เกิดภาวะเหนื่อยเกินไปหรือ overtime baby เขาจะยิ่งนอนยากขึ้นร้องงอแง หลับก็จะหลับสั้นๆนะคะ ซึ่งบางทีเราเองเนี่ยต้องสังเกตสัญญาณง่วงนอนลูกก่อน สัญญาณลูกที่จะสังเกตได้นะคะ ถ้าลูกง่วงนอนบางทีเขาจะเริ่มไม่สนใจสิ่งแวดล้อมและเริ่มเหม่อลอยและบางคนขยี้หูขยี้ตาและ เราก็รีบเอาหลับเข้าสู่สิ่งแวดล้อมที่สงบพาหลับได้เลยค่ะ ลูก4เดือนกินนมชง 3-4 วันถ่ายทิ้งค่ะ ถือว่าถ่ายยากไหม เปลี่ยนยี่ห้อนมมา3ยี่ห้อแล้ว ยายแนะนำให้น้องกินส้ม น้องกินส้มได้ไหม ผลไม้ถ้าจะเริ่มก็อยากให้เริ่มเป็นอาหารก่อนก็สัก6เดือนไปเลยค่ะ ถ้าเราไปเริ่ม คือส้มก็กลัวจะไปกินน้ำส้มอีก คือน้ำส้มยังไม่ให้นะคะในเด็กนะคะ 4เดือนนี้เลยยังไม่ให้เนาะ ถามว่าถ่าย 3-4 วันนะคะ ครั้งแม่ได้ดูไหมว่าอึลูกแข็งไหมคะ ถ้าอึลูกไม่ได้แข็งเป็นเม็ดกระต่าย ถ่ายอาทิตย์หนึ่ง2ครั้ง เป็นอึเม็ดกระต่าย แล้วก็ถ่ายอาทิตย์ละ2ครั้ง ไม่ได้ถ่ายยากนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ปกติดี ไม่ถือว่าท้องผูกค่ะ ยกเว้นกรณีลูกถ่ายเป็นแบบอึเม็ดกระต่าย แล้วก็เบ่งหน้าดำหน้าแดงร้องไห้เจ็บปวดทรมานนะคะ อย่างเงี้ยก็ถือว่าท้องผูก ถ้าของลูกของคุณแม่ถ้าไม่ได้อึเป็นเม็ดแบบอึกระต่ายแข็งๆเม็ดๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ่ายทีละ2ครั้งก็ปกติ1ขวบ1เดือนไม่เดินผิดปกติไหมคะ ก็สเต็ปนี้ก็อาจจะแค่เกาะยืนตั้งไข่อะไรอย่างนี้นะคะ เดินช้าสุดในประมาณขวบ3เดือนนะคะ 4เดือนน้องคว่ำได้ตอนอายุ3เดือน23วัน น้องคว่ำแค่ 3-4 วัน แล้วก็ไม่คว่ำอีกเลย เกิดจากอะไร เอาอย่างนี้คุณแม่ก็กระตุ้น เกิดจากอะไรนี่พี่แกนบอกตรงว่าพี่แกนอาจจะบอกไม่ได้เนาะ เราต้องเลือกดูว่าเวลาที่เราวางน้องคว่ำเนี่ยเป็นเวลาที่แบบ น้องเพิ่งกินอิ่มหรือเปล่า แน่นท้องอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่อยากคว่ำให้วางเขาตอนที่เขาอารมณ์ดีๆกินนมได้สักพักหนึ่งแล้วก็เอาของเล่นมาหลอกล่อบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะคว่ำไปยังไงแม่นึกออกไหมหาของเล่นมาหลอกล่อเพื่อให้เขาพลิกมาเล่นของเล่นในท่านอนคว่ำ คุณแม่อรัญญาบอกว่าแชร์แล้วกราบขอบพระคุณมากค่ะ ประจำเดือนมาล่าสุดวันที่25ตอนนี้ประจำเดือนไม่มา3เดือน มีอาการเจ็บหัวนมมากฝังเข็มไม่มีเวลาไปเอาออกจะเกิดอะไรไหมคุณแม่ฝังเข็มหมดอายุหรือยังคะถ้าฝังเข็มหมดอายุก็มีโอกาสที่คุณแม่จะตั้งครรภ์นะคะแต่ทีนี้ถ้าไม่หมดอายุนะคะการฝังเข็มก็อาจจะทำให้ประจำเดือนมาผิดปกติได้นะคะถ้าไม่มา3เดือนแล้วพี่แกนแนะนำว่าให้ไปปรึกษาคุณหมอได้เลยนะคะขวบ2เดือน1ขวบ2เดือนเดินขาเปี้ยวคุณแม่รบกวนไปให้คุณหมอดูดีกว่านะคะถ้าลักษณะการเดินแบบ ผิดปกติ เนาะแต่ว่าคุณแม่ก็ต้องดูก่อนว่า ในเด็กเล็กอะค่ะ เดินเนี่ย ขาก็อาจจะขาเบี้ยวของคุณแม่พี่ก็ไม่แน่ใจว่าหมายถึงยังไงด้วยเนาะ ในเด็กเนี่ยขาเขาจะแปะๆแบบแบนๆ นิดนึงไม่เหมือนของผู้ใหญ่นะเวลาเดินนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่มั่นใจอะไรต่างๆเนี่ยค่ะตอนไปฉีดวัคซีนไปหาคุณก็หรือก็ให้คุณหมอดูหน่อยนะคะหรือไปอนามัยใกล้บ้านก็ได้นะคะช่วยประเมินนะคะ คลอดลูกได้10เดือนประจำเดือนยังไม่มาเลยค่ะให้นมลูกและฉีดยาคุมด้วยแบบนี้ผิดปกติไหมปกติค่ะเดี๋ยว หลังจากตรวจหลังคลอดครบ1ปีคุณแม่ก็ไปตรวจสุขภาพสตรีได้เลยนะคะก็คือ ไม่ผิดปกติแต่เราควรตรวจสุขภาพสตรีอย่างน้อยปีละ1ครั้งค่ะ2เดือนแล้วมีเสียงหัวเราะเหมือนไก่ขัน เออถ้าพัฒนาการอย่างอื่นอะไรยังปกติดูอยู่ก็ยังไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวลองดูต่อไปค่ะ พี่เข้าใจบางทีแบบเป็นคุณแม่มือใหม่ เราก็ไม่รู้นะไอ้สิ่งที่เด็กทารกทำเนี่ยมันปกติไหมแม้กระทั่งท่าเดินอย่างเมื่อกี้หรือการออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะประสบการณ์เราอาจจะยังไม่มีนะคะก็ ไม่แปลกเนาะแต่พี่การน่ะอยากให้เราดูหลายๆอย่างร่วมกันเนาะลองสังเกตอย่างอื่นด้วยโอเคพัฒนาการอย่างอื่นลูก ปกติตลอดลูกก็ดูแข็งแรงนะคะก็อาจจะยังแบบ ลองดูต่อไปได้นะคะอะไรแบบนี้ค่ะ กินนมผสมนะคะ2เดือนไม่ถ่ายมา3วันแล้วจะเป็นอะไรไหมคะคำตอบจะคล้ายๆกับข้างบนนะคะคุณแม่เบนเบนนะคะ น้องไม่ยอมนอนท่าไหนเลยค่ะจะนอนคว่ำกับนอน บนอกแม่ทำยังไงดี อายุเท่าไหร่มันจะมีปัญหากรณีนี้นะคะกรณีที่น้องเนี่ยไม่ยอมนอนหงายเลยนอนคว่ำเพราะว่าน้องนอนหงายแล้วน้องหายใจไม่ออก ถ้านอนหงายแล้วหายใจไม่ออกหรือหายใจไม่สะดวกเนี่ยบางทีเด็กเขาจะมีปัญหาของระบบทางเดินหายใจนะคะ ก็ว่าให้ไปตรวจนะคะถ้ายังไงก็ไม่ยอมเลยเนี่ยนะคะ ลูก2ขวบให้กินนมกล่องแบบไหนก็ท้องผูก ตอนน้องได้1ขวบแม่ให้ลูกทานนมวัวแดงก็ถ่ายเหนียวอึกระต่ายพอตอนนี้2ขวบน้องเริ่มทานนมเสริมทีละหลายยี่ห้อก็ท้องผูกอีกที่แรกแม่คิดว่าลูกถ่ายยากเพราะว่าน้องทานข้าวเหนียวเยอะแต่ไม่ใช่เพราะตอนนี้น้องก็ทานข้าวเหนียวขับถ่ายไม่แข็งถ่ายปกติแม่ให้น้องนอนทานนมเสริมจะเป็นอะไรไหมแม่หานมเสริมให้ลูกแบบไหนท้องก็ผูกเหมือนเดิมตอนนี้ลูกทานข้าว3มื้อทานผลไม้ของกินต่างๆลูก2ขวบ เออ ไม่ค่อยเข้าใจคำถามแม่นิวนะคะแต่ก็กินข้าว3มื้อกินผลไม้กินต่างของกินต่างๆเนี่ยลูก2ขวบโอเคแล้วนะคะกินผักผลไม้นะคะ นมนะคะแล้วก็อย่าลืมนมก็คือจะเป็นนมกล่องนมชงได้หมดเลยค่ะแม่นิวนะคะถ้าอึไม่แข็งตอนแรกเป็นอึกระต่ายแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าคุณแม่บอกว่า ขับถ่ายไม่แข็ง ยังไง ไม่แน่ใจว่าเป็นคำถามหรือเปล่านะคะ แต่เหมือนลูกอาการดีขึ้นไหม คือการกินนมเสริม ไม่ว่าจะนมชงนม ผงได้หมดนะคะ 2 ขวบนะคะ แต่จริงๆแล้วคือ 1 ขวบขึ้นไปก็ไม่จำเป็นจะต้องกินนมชง แล้ว แต่ถ้าเกิดกรณีถ้าลูกของคุณแม่กินนมชงแล้วมีปัญหาท้องผูก ให้แล้วมากินนมผงแล้วมันดีกว่าก็ไม่เป็นไร ก็จะให้กินนมผงก็ได้นะคะ สำหรับเด็ก 1 ขวบขึ้นไปนะคะ ปั๊มนมให้น้องกินแต่น้องไม่ยอมกินขวดจะเข้าเต้าอย่างเดียวเลยค่ะ อายุเท่าไหร่เนาะ คืออย่างนี้ กรณีเด็กที่กินเต้าแม่นะคะ ถ้าเราไม่ได้ฝึกให้กินขวดนมนะคะ ตั้งแต่ช่วงประมาณ 1 เดือน หรือประมาณสัก 45 วันแรกเกิด คือ 1 เดือนถึง 1 เดือนขึ้นไปเนี่ย เราจะฝึกให้ลูกกินขวด ถ้าเราไม่มีการฝึก น้องก็อาจจะไม่ยอมกิน ทีนี้ถ้าไม่ยอมสิ่งที่ต้องทำคือแม่ให้คนอื่นเป็นคนป้อน ถ้าจำเป็นนะ สมมติว่าแม่ต้องไปทำงานนะ แม่ให้คนอื่นเป็นคนป้อน และต้องไม่ได้เห็นคุณแม่ ต้องไม่ได้ยินเสียงคุณแม่ เลือกจุกนมที่เสมือนนมแม่นะคะ คอกว้างนะคะ แล้วก็ มีรูออกหลายๆรู แล้วก็ประมาณว่าไหลช้าๆหรือไม่ไหลเลยนะคะ ถ้าลูกไม่ดูด ต้องให้ลูกได้ออกแรงดูด แบบนั้นนะคะ ก็จะเหมือนนมแม่นะคะ น้องฉีดวัคซีนของ 4 เดือนฉีดก่อน 2 วันได้ไหม ได้ ได้ ถ้า ตรงเป็นคุณหมอนัดตามรอบ ถ้าตรงหมอนัดนะคะ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คุณหมอนัด แนะนำว่าให้ฉีดเลยนะคะ จะไม่ฉีดก่อน เนาะ แม่งงไหม ถ้าคุณหมอนัดแล้วในใบนัดมันนัดวันเนี้ย ส่วนใหญ่เวลาที่เขานัดฉีดวัคซีนเขาจะนัดตามระยะห่างของรอบที่แล้วค่ะ มันก็อาจจะไม่ตรงกับ 4 เดือนเป๊ะ อาจจะก่อน 3 วันได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ใช่แม่จะไปก่อนเอง พี่เกณก็แนะนำว่าเอาให้มันเลยดีกว่าค่ะ น้องนอนผวาสะดุ้งแล้วร้องไห้หนักมากนะคะ เราอาจจะป้องกันโดยการใช้ผ้าห่มที่มีน้ำหนักพับวางบนหน้าอก หรือใช้มือถุงมือที่ใส่ข้าวสารวางบนหน้าอกก็จะช่วยลดอาการสะดุ้งผวาได้ แล้วก็ลดเสียงรบกวน ลดเสียงรบกวนเนี่ยก็อาจจะเปิดเป็นเพลงคลอเบาๆ เป็นเสียงที่เขาคุ้นชิน เปิดฟังตลอดเวลาที่มีเสียงดังอะไรขึ้นมาก็จะไม่กระตุ้นให้เขา ผวาหรือตกใจผวาได้ค่ะ เข็มหมดอายุแล้วมีโอกาสท้องนะแม่ แม่ ลองซื้อไอ้แผ่นตรวจการตั้งครรภ์มาตรวจก่อนก็ได้นะคะ โอ้ มีโอกาสท้องสูงเลย อาการมันใช่เลยค่ะแม่ 2 เดือนเป็น เวลาน้องนอนนะคะ มีเสียงคลืดคลาด น้องจะเป็นหอบหืดไหม ไม่ได้บ่งบอกว่าน้องจะเป็นหอบหืดเนาะ นะคะ น้อง5 เดือน5 วันพลิกหงาย ยังไม่เป็นจะช้าไปไหมยังไม่ช้าค่ะตอนนี้พยายามยกก้นพอทำไม่ได้ก็ร้องไห้ <chuckles> อยากทราบว่าต้องฝึกยังไงก็คือเป็นปกติของเด็กเนาะเวลาที่เขาทำพัฒนาการหรือทำอะไรสักอย่างไม่ได้มันเหมือนไม่ได้ดั่งใจอะ ใจมันไปแต่ร่างกายไม่ได้อะไรประมาณนี้เขาก็จะร้องไห้งอแงก็คือเป็นอาการนี้แหละได้นะคะอยากทราบว่าต้องฝึกยังไงนะคะเวลา พลิกหงายใช่ไหมอ่ะ เนาะพลิกหงายนะคะ ก็คือให้เขานอนคว่ำก่อนนะคะ นอนคว่ำนะคะ เราอาจจะจับตะแคงมาแทนที่จะไปคว่ำไปฝั่งนู้นใช่ไหม นอนตะแคงอย่างนี้นะคะแล้วเราเอาของเล่นมาหลอกล่อฝั่งนี้ อันนี้ของเล่นสมมติว่านี่เป็นของเล่นมาหลอกล่อฝั่งนี้ จึ๊ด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 แล้วก็เราก็หมุนของเล่นมาฝั่งนี้ หมุนของเล่นมาอีกด้านหนึ่งเขาก็จะพลิกหงายให้ลองทีละครึ่ง ทีละ step ฝึกทีละ step ทีละครึ่งก่อน นะคะ อาการหอบหืดเด็กหายใจสังเกตยังไง เด็กที่หอบหืดนะจะสังเกตว่าเด็กเขาจะมีอาการเหมือนแบบหายใจวีดหายใจเสียงดัง หอบก็คือหายใจถี่ นะคะ ท่านยิ่งถ้าในเด็กเล็กก็อาจจะสังเกตว่ามีปีกจมูกบานหายใจหอบแบบเหนื่อยอ่ะเหนื่อย แล้วก็วีดนะคะอันนี้คืออาการหายใจหอบนะคะ1 เดือนน้องงอแงมากนะคะ ให้ดูดจุกหลอกได้ไหม ได้นะคะ1 เดือนขึ้นไปดูดจุกหลอกได้แต่ใช้เมื่อจำเป็นแล้วใช้แล้วก็ไม่คาหลับอะไรอย่างเงี้ยต้องเอาออกนะคะ โคลิกจะหายไปช่วงไหนส่วนใหญ่ก็ประมาณ6 เดือนนะคะ คลอดลูกได้5 เดือนผมร่วงหนักมากกี่เดือนคะถึงจะหายร่วงนะคะ ท่าน1 ปีแล้ว <coughs> 1 ปีแล้วจะดีขึ้นนะคะ <coughs> 1 ปีแล้วจะดีขึ้นถ้าไม่หลัง1 ปีแล้วผมยังร่วงไม่หายต้องไปปรึกษาหมอนะคะบางทีแม่อาจจะขาดวิตามินนะคะ ตอนนี้เองคุณแม่ก็ต้องดูนะว่าร่างกายคุณแม่ได้รับอาหารเพียงพอหรือเปล่า ถ้าร่างกายรับสารอาหารไม่เพียงพอพวกธาตุเหล็กสังกะสีซิงค์เนี่ยค่ะก็อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องของผมร่วงได้รู้สึกว่าตัวเองหงุดหงิดโมโหง่ายควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่เผลอตีลูกดุ นะคะเขาจะเป็นคนก้าวร้าวไหมช่วงนี้ลูกร้องไห้เก่งมากโดนขัดใจนิดหน่อยก็ร้องไห้นะคะ ถ้าบ่อยๆเนาะมันก็มีผลนะคะแต่ถามว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเป็นแม่คนหนึ่งที่มันจะมีอารมณ์เกิดขึ้นนะคะ เราต้องพยายาม ควบคุมอารมณ์แหละเนาะแต่ถามว่าเกิดแล้วจะโทษตัวเองไหมก็ไม่ถึงกับโทษตัวเองก็พยายาม ให้อภัยตัวเองแล้วก็พยายามอย่าทำให้มันเกิดขึ้นบ่อยๆเพราะว่าการที่ลูกเขาเห็นพฤติกรรมแบบนี้เลียนแบบพฤติกรรมแบบนี้บ่อยๆโอเคมันก็มีผลต่อนิสัยเขาแน่นอนค่ะแม่นิว2 เดือนไม่ยอมเล่นของเล่นปกติไหมวันนี้ยังไม่แปลกเอาให้เขาสนใจพ่อแม่สบตาอะไรไปก่อนนะ2 เดือนเนาะ คุณแม่บอกว่าได้กับขอบคุณพี่กันนะคะ โอเคนะคะ วันนี้คำถามหมดแล้วนะคะ เอ๊ะ คนไปไหนกันหมดนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ พี่กันต้องไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวจะดูว่าจะไลฟ์เรื่องอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ คำถามอีกคำถามหนึ่งคุณแม่ถามว่าผิดปกติไหมคะ นมไม่เคยคัดเต้าเลย แต่น้ำนมจะไหลมากเฉพาะเวลาลูกดูด กลัวน้ำนมจะหมด ถ้านมไหลเวลาลูกดูดไม่ต้องกังวล ถ้าคลอดไปแล้วประมาณ 2-3 เดือนไปแล้วเนี่ยบางทีเต้านมเราไม่คัดนะคะ เป็นเรื่องปกติ นะคะ ส่วนใหญ่มันจะคัดประมาณ 2 เดือนแรกนะคะ ที่นมเราจะคัดค่ะ คุณแม่ไกลๆสวัสดีค่ะ ได้ฟังหรือยังนะคะ พี่กันไลฟ์จบเนื้อหาไปแล้ว ตอนนี้มาตอบคำถาม แล้วก็กำลังจะไปแล้ว เพราะว่าไม่มีคำถามต่อนะคะ ขอบคุณมากอุตส่าห์เข้ามาทักทายนะคะ วันนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ